อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ เดี๋ยว <coughs> เราจะเอาเศษหญ้านี้ทำปุ๋ยหมักนะครับ ทำปุ๋ยหมักโดยวัชพืชนะครับ เศษหญ้า ต่างๆนะครับเอามาทำปุ๋ยหมักนะครับ เดี๋ยวนะครับเราจะทำให้ดูนะครับ หนึ่งก็คือ เอาเศษหญ้ามากองรวมๆกันนะครับ เอาเศษหญ้ามากองกองรวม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 กันนะครับ เดี๋ยวจะทำปุ๋ยหมักให้ดูนะครับ แล้วก็เอา เศษเศษขี้ดินที่ติดใบหญ้านะครับเอาใส่ในใน ในกองหญ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเศษขี้ดิน ด้วยใส่ในในกองหญ้านะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือ เราก็จะเอาเศษเศษขี้ดินที่ติดหญ้านะครับ หรือเอาดินดิน ดินดินที่เรา เรา ถอนหญ้าก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปเทใส่ในกองนะครับในกองที่หญ้ารวมกันนะครับ เอาไปเทเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำหมัก จุลินทรีย์นะครับมารดนะครับ แล้วก็ เราก็ หลังจากนั้นเราก็จะ เอา พลาสติกมาปิดไว้นะครับ รดน้ำก่อนนะครับแล้วก็เอาพลาสติกมาปิดไว้นะครับ นี่เราเอาน้ำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาจุลินทรีย์ผสมด้วยน้ำนะครับ แล้วก็รดไปที่กองกองหญ้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาจุลินทรีย์ผสมนะครับ นี่ครับจุลินทรีย์นะครับ ใส่จุลินทรีย์พอประมาณนะครับเพื่อการย่อยสลายนะครับ ถ้าเราไม่ใส่จุลินทรีย์นะครับมันก็ย่อยสลายยากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาจุลินทรีย์นะครับมาผสมกับน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะไปรด ที่ กองหญ้านะครับ จุลินทรีย์ขวดหนึ่งอันนี้เป็น ที่เราทำเองนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เพื่อการย่อยสลายนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ เพื่อให้ย่อยสลายนะครับ เพื่อให้หญ้าย่อยสลายนะครับ ก็เอาไม้ไม้ไม้คนในน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะรดที่กองหญ้าเลยนะครับนี่กองหญ้านะครับ เราก็จะรดเลยนะครับด้วยน้ำ หมักจุลินทรีย์เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับสมัยนี้ปุ๋ยมันแพงนะครับ รดให้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อให้ หญ้า ต้นหญ้าย่อยสลายนะครับ ก็รดเลยนะครับ หลังจากนี้ เราก็เอา เอาพลาสติกปิดนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเอาพลาสติกมาปิดก่อนนะครับ แล้วก็เราเอาพลาสติกมาปิดนะครับหลังจากรดน้ำนะครับเราก็เอาพลาสติกมาปิดนะครับ นี่นะครับ เอาปิดให้มิดเลยนะครับ พลาสติกมาปิดนะครับ ถ้ามีพลาสติกพื้นเดียวเราก็ใส่พื้นเดียวนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็ เอาไม้ทับข้างบนนะครับ เอาไม้ทับข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้ลมพัดไปนะครับ ก็เอาไม้ทับนะครับ หาไม้ไม้วัสดุที่หาง่าย ในสวนนะครับ ปิดให้สนิทเลยนะครับ หาวัสดุที่ง่ายๆในสวนนะครับ ครับ หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์เราก็ มารดน้ำด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราก็มารดหลังหลังจากนั้นก็ปิดต่อนะครับ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ อีก อีกหนึ่ง ก็จะมารดน้ำหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งพอครบหนึ่งเดือนเราก็ มาเปิดแล้วก็ สามารถเอา ปุ๋ยไปใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนในการทำปุ่ยหมักจากเศษหญ้าของเรานะครับ ครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ครับสำหรับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ